ขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง
อืม
มาดื่มกาแฟกันดีกว่านะครับโดยเฉพาะกาแฟโบราณคนชอบนะครับที่เราคุ้นตามากที่สุดก็คือว่าประเภทถุงคุณปอนพัฒน์นี่นะ
อ้าว ใช่
แต่วันนี้จะมีกาแฟนะครับประเภทใส่ซีปล็อกไว้อย่างนั้นโอ้โหนะครับ
ค่ะ เป็นถุงซิปล็อกนะอืม
เก๋อีกแบบหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับต้นไอเดียจริงๆซีปล็อกคราวนี้โดยคุณชุลเทพลีธนาเศรษฐ์หรือคุณหยีนะครับเป็นนักธุรกิจไฟแรงภาพที่เห็นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับมี1ใน60สาขาทั่วประเทศไทยนะครับมีชื่อบอกไปหมดเลย25
อืม ค่ะ
บาทซะส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้นตามลำดับนะครับที่ขยายเมนูออกมานี้จากเห็นภาพอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเมล็ดกาแฟคั่วนะครับซึ่งปกติแล้ว กาแฟโบราณทั่วๆไปนะครับกาแฟนี่จะมีน้อยส่วนมากจะผสมอย่างอื่นไปนะครับประเภทสมุนไพรมีข้าวโพดมีถั่วมีอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคุณหยีก็เลยคิดเอากาแฟมาทำเป็นแบบกาแฟโบราณนั่นก็คือว่ากาแฟแท้ๆสองสายพันธุ์ที่ปลูกอยู่ทางใต้และภาคเหนือที่มีความหอมกรุ่นและก็ความเข้มข้นมาผสมกัน
อืม
นี่เป็นสูตรโบราณแท้ๆที่เจ้าของคิดทำออกมาโดยใช้ประกอบธุรกิจจากที่ตนเองทำกาแฟมาก่อนคุณปอนพัฒน์นี่นะ
โอ้โห แหม ในฐานะ
ครับ
นักชิมกาแฟนี่เห็นแล้วอยากกินเลย
เหรออันนี้ชานะ
คือปกติแล้วเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมกาแฟโบราณมันถึงรสชาติอ่อนนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะใครกินกาแฟสดเนี่ยจะไม่ชอบกินกาแฟโบราณเพิ่งจะรู้นี่เองว่าเขาผสมธัญพืชลงไปเยอะ
ครับ
กาแฟจริงๆเนี่ยมันมีอยู่น้อยกลิ่นก็เลยหายไปความเข้มข้นก็เลยจางไปทางคุณหยีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยก็นะคะมีรากฐานจากธุรกิจที่บ้านนะคะทำคั่วกาแฟเม็ดกาแฟคั่วบดอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยเอามา2สายพันธุ์ที่คุณว่านี่ก็คือโรบัสต้านะคะทางตอนใต้แล้วก็อาราบิก้าทางเหนือนะคะก็จะเลยจะเป็นกาแฟโบราณแต่รสชาติเข้มข้นแล้วนี่ก็คือนะคะแบรนด์ของคุณหยีที่ตั้งขึ้นมาคือ
ครับ ครับ ครับ
กาแดง กาแดงนี่คือกาไม่ต้องอะไรมากนะคะกาน้ำเนี่ยแหละไม่ใช่อีกานะคะแล้วก็แดงนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็มาจากทางด้านของนะคะที่บอกว่าถ้ามันเป็นสีแดงแล้วเป็นสีมงคลคนจีนเขาจะเชื่อถือกันอ้าวนี่ดูนายแบบโอ้โห
อ้าว ครับดูอร่อยจริงอร่อยจริงครับ
ถึงว่าอร่อยมากเลยดูทำหน้าสินะอร่อยจริงๆไม่เอามาเผื่อกันบ้างตอนนี้คุณหยีนะคะขายแฟรนไชส์อยู่ด้วยนะคะใครสนใจที่จะทำธุรกิจกาแฟโบราณแต่รสชาติแบบกาแฟสดแล้วก็ใส่ถุงซิปนะคะมันทำให้สามารถเก็บความเย็นเอาไว้ได้เยอะแล้วก็ไว้ได้นานด้วยนะคะแล้วก็คงรสชาติเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับคุณหยีได้นะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะเขาก็บอกว่ามีค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งแล้วเขาอาจจะมีเรื่องของเงื่อนไขซึ่งก็เป็นไปตามปกติอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาจะต้องคงคุณภาพของเขาเอาไว้นะคะก็เข้าไปดูที่
ครับ ครับ ครับ
facebook.com slash กาแดง coffee ได้เลยนะคะ หรือจะดูโทรไปที่หน้าจอขึ้นหรือเปล่าฮะหน้าจอก็ขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่ว่านี้นะคะ เขาบอกว่ากำไรต่อถุงนะคุณสุวิทย์
เท่าไหร่ครับ
12 บาทเพราะฉะนั้นคุณคิดดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง100
โอ้ ถ้า100 ถุงล่ะ
ถุงเนี่ยคุณได้เท่าไหร่คุณคูณหน่อยสิ
นะครับประมาณสัก 3,000 บาท
โอ้
ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับนี่ถือว่าเป็นการทำมาหากินที่ดีมากนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจกาแฟแดงโบราณนี่นะครับกาแดงโบราณนี่นะลงทุนประมาณสัก
เก่งเลขมาก ใช่
34,900 นะครับนี่เคาน์เตอร์ก็นิดหน่อยนะครับท่านสามารถไปเปิดได้เลยก็จะออกแฟรนไชส์ให้ที่ว่านี้ท่านก็คือสั่งถุงกาแฟซิปล็อกที่ว่านี้รวมทั้งนะครับกาแฟคั่วกิโลละ280 บาท ส่วนน้ำแข็งแล้วก็เคาน์เตอร์ถังแก๊สท่านก็ไปหาซื้อมาเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นง่ายๆตอนนี้มีอยู่ 60 สาขาแล้วเดี๋ยวจะขยายท่านก็รอดูนะครับนี่มันเท่พอถือซิปล็อกไปอย่างนี้นะครับโอ้โหมันดูเท่แล้วก็ดูทันสมัยนะครับ
ใช่ใช่นี่สุดยอดนะ โอ้โห เก็บความเย็นไว้ได้เยอะนาน ค่ะก็หิ้วไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวหกด้วยนะคะเหมาะอย่างยิ่งทั้งเอาไปกินเองแล้วก็ซื้อไปฝากคนในออฟฟิศนะคะตอนนี้กำลังขยายอย่างมากเราไปฟังเสียงคุณหยีดูนะคะเพราะว่าแหมเป็นไอเดียที่กิ๊บเก๋มากๆเลย
ฟังเสียงดู ครับ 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 ครับ
เนื่องจากว่าเราใช้เมล็ดกาแฟแท้ทำนะครับพอลูกค้าที่มาดื่มกาแฟกาแดงเนี่ย ทุกคนนะครับจะบอกว่ากาแฟกาแดงเนี่ยไม่เหมือนกาแฟโบราณทั่วๆไปเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่กาแฟสดหรือกาแฟโบราณคือเป็นกาแฟที่ใช้เมล็ดกาแฟแท้นี่แหละแต่คั่วแบบโบราณทำให้กลิ่นกาแฟของกาแฟโบราณเนี่ยต่างกับกลิ่นของกาแฟสดลูกค้าที่ดื่มเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาได้ดื่มกาแฟจริงๆนะผลตอบรับเรียกว่าดีเกินคาดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดมาประมาณ เกือบ3 เดือนตอนนี้เรามีสาขาแล้วอยู่60กว่าสาขาอยากจะฝากสำหรับทุกๆคนนะครับที่กำลังมองหาอาชีพนะครับหรือว่ามองหาการลงทุนใหม่ๆซึ่งได้ผลตอบแทนดีนะครับถ้าเกิดเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนี่แดงๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกาสีแดงตั้งอยู่หน้าร้านนะครับก็นั่นแหละคือกาแดงกาแฟโบราณฝากยังไงก็ฝากทุกๆคนลองไปชิมแล้วก็ ลองดูนะครับว่ามันดีแค่ไหนครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
มากเลยถ้าคุณหยีเอามาให้ชิมที่ห้องส่งแต่วันนี้ไม่ได้ชิมก็เลยยังไม่รู้อยากจะขอชิมสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าแหม่
ครับ อ้าว ครับ <laughs> นะครับ
เห็นแล้วแบบน่าสนใจมากๆเลยสำหรับอาชีพนะคะแล้วก็ลงทุนก็ถือว่าไม่เยอะนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะที่อาจจะต้องลงทุนเพิ่มกว่านี้เพราะว่าในส่วน
นี่ ครับ
34,900 บาทที่คุณหยีบอกนี่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์นะคะเฉพาะในส่วนของการชงกาแฟแล้วก็การทำกาแฟออกมาเท่านั้นเองค่ะ
นะครับมีเมนูหลากหลายด้วยนะครับประมาณสัก30เมนูนอกจากกาแฟโบราณแล้วอย่างอื่นท่านก็สามารถที่จะเลือกได้ นี่เป็น คนที่น่าชื่นชมนะครับเพราะว่าคิดต่อยอดนะครับบอกว่าถ้าทำอะไรแบบเดิมๆอย่างกาแฟถุงนะครับก็คนเยอะแล้วเดี๋ยวกาแฟแบบซิปล็อกเดี๋ยวก็ต้องคงมีคนลอกเลียนแบบไปไม่ว่ากันนะครับแต่เรื่องของคุณภาพจริงๆก็คือว่าดื่มกาแฟด้วยกาแฟจริงๆตรงนี้นะครับเป็นมาตรฐานแล้วก็อยากอนุรักษ์เอาไว้
อืม
นะครับถือว่าเป็นกติกาในการทำมาหากินนะครับเอาว่าไปนี่นะจากเรื่องของกาแฟโบราณเลยครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาทุกผู้ชมไป
นี่ นี่ อืม ค่ะ
กินเมนูจิ้งหรีดคุณพรพัฒน์นี่นะ
แถวของมักเลยนะ
นะครับอร่อยมากนะครับหลากหลายเดี๋ยวมาดูกันช่วงหน้าครับ
อืม อืมเหรอฮะ ค่ะ